ประเทศชาติอะนะ ไม่เห็นหรอหลายๆประเทศอะที่แม่งล่มสลายล่มสลายเพราะอะไร เพราะประชาธิปไตยจอมปลอมแบบพวกมึงไง แล้วมึงก็มาบอกคนนู้นโจมตีแต่พรรคส้มคนนี้โจมตีแต่พรรคส้ม มึงดูพวกมันทำตัวน่าเคารพปะล่ะฮะน่าเคารพน่ายกย่องไหม ไปชุมนุมกับพม่าเรียกร้องนู่นนี่นั่น มันใช่เหรอวะ ฮะงานคนไทยอ่ะพวกมึงทำให้ยัง ฮะ โจมตีโรงพยาบาลอย่างเงี้ย มันใช่เหรอวะฮะเรียกร้องมนุษยธรรม ทำไมกูเห็นตอนเด็กโดนโจมตี อ่าคนในบ้านเราเนี่ยตุยตั้งกี่คนอ่ะมึงไม่เห็นไปเรียกร้องกับเขมรมั้งอ่ะ ถูกป่ะ แล้วมึงก็มาบอกว่าคนนู้นโจมตีคนนี้โจมตีแต่พรรคส้มมึงดูพรรคมันก่อนนะว่าพวกมันอ่ะทำเรื่องที่มันดีๆหรือยัง ด้อยค่าทุกอย่างอ่ะตัวตัวพรรคพวกมันเองอ่ะดีหมดทุกอย่างเลยนะดีทุกอย่างจริงๆแล้วบอกก่อนนะกูไม่กูไม่ได้อยู่กูไม่ได้สนใจพรรคไหนทั้งนั้นตอนเนี้ยนะกูเริ่มไม่อินแล้วนะกับนักการเมือง ไทยในบ้านเราเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันไม่มีคนดีนะมันก็มีคนดีเว้ยแต่คนดีมันน้อยกว่าคนชั่วไงเข้าใจปะ คือมึงควรต้องมองเห็นค่าของคนไทยก่อนดิก่อนที่มึงจะไปมองเห็นค่าของคนอื่นของคนต่างชาติต่างด้าวต่างแดนเนี่ย มึงต้องมองเห็นค่าคนไทยก่อน พอบ้านเมืองสงบกูก็เห็นลงไปถ่ายรูปเซลฟี่กันแบบนั้นแบบนี้ แล้วก็บอกอะไรนะยังไม่สร้างระบบบุญคุณอุปถัมภ์ อย่างที่บอกอ่ะพวกมึงมันประดิษฐ์วาทกรรมเก่งอ่ะเข้าใจปะมึงประดิษฐ์วาทกรรมเก่งอ่ะให้มึงให้ตัวมึงเองดูหล่อดูเท่นะ ดูเหมือนคนมีความรู้อะไรเงี้ยแต่แม่งจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะไม่ใช่เลยความรู้ความรู้ที่มึงได้มาเนี่ยแม่งเอามาทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทั้งนั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกหรอกนะที่หลายๆคนจะโจมตีพรรคส้มเนี่ย ส่วนเพื่อทุยก็เข้ามากี่ยุคกี่สมัยแล้วแม่งบอกจะมาเปลี่ยนแปลงประชาชนจะกินดีอยู่ดีตั้งแต่ยุคอะไร ทักกี้เข้ามานะแล้วก็มาน้องมามายันลูกเนี่ย ดีขึ้นไหมอะฮะประเทศพัฒนาไปแค่ไหน หรือว่ายังอยู่ที่เดิม แล้วอีกอย่างนะ รัฐบาลเพื่อทุยเนี่ยฮะเข้ามาเป็นรัฐบาลกี่ยุคแล้วดีขึ้นไหม มันก็ไม่แปลกนะที่หลายๆคนจะโจมตีทั้งเพื่อทุยแล้วก็พรรคส้มอ่ะฮะเพราะมันไม่ได้สร้างผลประโยชน์อะไรให้กับชาติบ้านเมือง มันสร้างแต่ผลประโยชน์ให้พวกมันเองหรือไม่ก็ต่างด้าวต่างแดน คือคนไทยมึงต้องดูคนแลคนไทยก่อนดิมึงไม่ใช่ว่ามึง คนไทยนี่มึงยังไม่ทำให้เลยแต่มึงกลับจะไปทำให้ต่างต่างด้าวต่างแดนมันใช่เหรอ เอาเหอะนะคงไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ได้เห็นหมดอะอะไรที่แม่งชั่วๆเร็วๆเดี๋ยวแม่งก็เปิดเผยมาหมดอะนะ